3 คนกลุ่มหนึ่งเป็นชาย 6 หญิง 4 ถ้าผู้ชายทุกคน 30 ปีเท่ากันหมด และผู้หญิงอายุ 25 ปีเท่ากัน ถามว่าอายุเฉลี่ยของคนกลุ่มนี้เป็นเท่าใด นี่เราก็ใช้สูตร x หา x bar รวม ก็ x bar รวมก็เท่ากับ n 1 x bar 1บวกด้วย n 2 x bar 2ก็ส่วนด้วย n 1บวก n 2อย่างนี้ ก็ n 1ก็คือจำนวนชาย 6 อายุ 30 ก็ชายก็คือจำนวนมี 6 คน อายุก็ 30 ก็บวกกับหญิงก็อายุ 25 มี 4 หญิงมี 4 คนอายุ 25อ่ะก็หารด้วยจำนวนรวม จำนวนรวมก็คือ 6 บวก 4 อันนี้ก็ 6 38 ก็ 180 ก็บวกกับ 4 คูณ 25 ก็ได้ 100 ก็ส่วนด้วย 10 ก็เท่ากับ 280 ส่วน 10 ก็ตัดกันไปก็เหลือเท่ากับเนี่ย 28 ก็ตอบ 28